พันเพิ่นไหมเพิ่นบ่มีเงินเฮากะ
น้องน้ำท่านหมาดอกยังหน่อยอยู่
ยังบ่ใหญ่ๆเลยพี่น้อง อัน หมกแตงอัน ซองหนึ่งเอามาปลูกแล้วมันบ่ออกพี่น้อง
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน โดยกลับมาพบพ่อน้องอาตีอีกแล้วเนาะมาพบพ่อน้องอาตีตอนนี้กะ น้องอาตีกะอยู่แถวเทียงป่าบนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยมื้อนี้กะน้องอาตีสิมาเบิ่งเพิ่นปลูกหมักแตงบ่ลือ หมักสลีเนาะพี่น้องโดยหลายหลายเนาะทางสวนเพิ่นใกล้หนองน้ำเพราะว่าป้าเพิ่นก็ว่าสิมาฮดผักเลยเนาะป้าเพิ่นก็ชวนน้องอาตีมาเบิ่งว่ามีหยังแหน่โดยทางป้าเพิ่นกะสิมารดน้ำผักหั้นแหละยามแลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยกะไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าเป็นจังใด ผักเพิ่นเนาะงามบ่พ่อแม่พี่น้องเนาะทางป้าเพิ่นกะฮดอยู่ตอนนี้ ทางไปเนาะอันนี้กะ น้องน้ำก็ใสใสพี่น้องเอ้ยผู้ น้องนี่จะเป็นน้องน้ำอันนั้นเนาะ ใสแฮง ไปเบิ่งป้าเพิ่นฮดผักก่อน อ๋อจากผักอีหยังเนี่ยเนาะหลายสิ่งหลายอย่างเลย
จ้ะ
อึบ อืม สบายดีป้า
ดีลอยสบายดี
เลย
มากะมุมมุมได้
มาแต่ตัดไม้บ่
มาแต่ตัดพื้นตัดหัวผัดมาหดพักคำเลย
โดยผู้เนาะทางพักป้าเพิ่นมักสะลอยบ่
มักสลอย
อ๋อมักสะลอยมักสลี <laughs> โอ้พี่น้องงามแฮง มีบักถั่วนำเนาะทางอันป้ากับลุงเพิ่นปลูกพี่น้อง โอ้ เป็นสวนน้อยๆเนาะปลูกแคมน้ำ ไปตัดไม้บ่ป้า
โดย
ทางป้านางเพิ่นก็ไปตัดไม้คือกัน
ไปตัดไม้น้ำกันนั่นแหละยังทันได้มาถ่าอันรถไถไปเอาพื้นอีกจุเพิ่น
โอ้ มันจะพ่อบ่เห็น
ปล่อยมาก่อน
<laughs> เลย
จุเพิ่นมาหลัง
หด ผักเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ ตอนแรงแล้วแต่ว่ายังแดดอยู่เนาะป้าเนาะ
โดย
ทางอัน ชุมเพิ่นก็ไปหาตัดไม้นำกัน
ตัดไม้น้ำกัน
<laughs> ได้จักรถแล้วมื้อนี้ค่ะ
ได้ช่องโหลด
โอ้ได้พื้นสองรถ
หาเก็บเอาน้ำไม้อันเขาดูดเด้
โดย
ไม่เขาดูดหัน
ทางป้าเพิ่นก็ได้จักรถป้านางเพิ่นนะ <laughs> เก็บนำกันบ่
จัก กาเก็บน้ำกันหั่นแหละหากว่า เก็บไผเก็บมัน
โดยเก็บแล้วก็แก่มาไผมันเนาะ โอ
แมน้
มีใครแต่มีคนขับรถไถ
โดย
<laughs> ผักหอมป้อมพี่น้องเนาะอันนี้เมียนใส่หยังก็ได้เนาะใส่แจ่วใส่หยัง ใครแต่น้ำไก่โอ้ทางป้าเพิ่นไปตัดเอา อันนี้แห้งทั้งพี่งามๆเนาะตัวพี่เนาะ
ดู
เขียวงามเลยพี่น้อง เพิ่นอาจจะใส่ผุ่นขี้งัวดอกอันนี้
โอ้
<laughs> โดย มักสะลอยนี่ทั้งลุงเพิ่นบ่ปลูก
ดู มักเช็ดกับใส่ขี้งัวขี้หมูหักคือว่าบ่ขึง
ว่ามันดินแข็งบ่
มันเป็นน้ำดินหมดหรือจังใดนี่แหละ
ดินมันแข็งเนาะ
ดินแหน่นบ่
เออ
บ่จักขี้ไก่บ่จักขี้ หมูเอามาใส่
โดยทางพื้นกับกองแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> จักหลดและป่าอันที่กองนะ
พื้นชิดโหลดได้ซื้อน้ำเท่าเด็ด
โอ้โดยได้10โหลดพี่น้องเพิ่นกองเนาะเตาหนึ่งนะ เอ้า
ป้าไปเอาใส่อีกมันช่องโหลดได้10ทองเลยเด้
บัด อ๋อพอดีได้12โหลด
เลย
รวมกัน <laughs> เพิ่นก็ลงไปตักน้ำอีกพี่น้องเนาะ ว้าผัก หอมบัวเพิ่นคือบ่อยากเป็นปานใดเนาะ
ไม่ท้องเดือนป้าเต้า บ่ได้ดูดอก
โดย
เห็ดกองน้อยผัดมันนั่นกระเทิน
ทางไอ้ดวงเพิ่นก็อาบน้ำให้ลูกเพิ่น
กับมันอันมีพื้นแน่ฮะนะ
โดย
ไม่เขาอันบุกเบิกหันแล้วก็มันได้พื้นแน่แล้วก็ก่อนสิว่าเห็ดเต้าใหญ่แน่
มันจังอันนั่นเนาะบ่เสียเวลาเฮานี่เฮ็ดเตาน้อยผัด
เสียเวลา เอาซื้อเอาแน่
มันกระเทิน โดย
หาเองแน่
ทั้งสื่อทั้งหาหั้นแหละเนาะปนกัน
ไปอันไปเก็บเอาเก็บเอาหากที่เงางิวมันหั่นแหละมายุบมาอยู่ไอ้ใส่กัน
โดย โดย
วัดเฮาไปเก็บแต่เก่าหั่นแหละหาขอเอา
แบบว่านั่นเนาะเพิ่นดูดเพิ่นหยังหั้นนะสิเฮ็ดสวนมันบ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่นดูดเพิ่น ไปเฮ็ดสวนมัน ก็ไปหาเก็บหาถอดหาไงเอา ไงเพิ่นจูดเพิ่นเข้านั่นแหละ
โดย โอ้อันนี้ ถ้าว่ายามเพิ่นบ่ได้ดูดบ่มีก็มีแต่ซื้อเนาะป้าเนาะ
นี่จะซื้อแล้ว
แบบแถวนี้ก็พี่น้องมันก็บ่ได้มีหั้นนะ
อยู่นี่และไม้เพิ่นห่วงหามแล้วก็
เนาะ โดย ป่าแถวนี้ก็บ่เป็นตาแบบว่าถ้าเราไปเอาก็บ่ได้เนาะของเพิ่น
เอากับบ่ได้แล้วของเพิ่นย่านเพิ่นพัน
<laughs> โดย
เพิ่นไม้เพิ่นบ่มีเงินเฮากะ
น้องน้ำใหญ่ๆเนาะพี่น้องเพราะว่า
ก็ไปอัน หาเก็บหาถอดเอาบอนเพิ่นบุกเบิกสวนมันเพิ่นแหละ
โดย ทั้งไอ้ดวงเพิ่นก็ไปน้ำบ่อะนะ
ไปตอนเช้าค่ะ
บ่ป้าอาบลูกให้
เช้านั้น
อาบลูก อาบน้ำให้ลูกอยู่พี่น้องหนาวๆเนาะเพิ่นอาบน้ำน้อง
นั่งน้ำแน่ เขาไงแน่เบามั่มแน่ไปเมื่อเช้านี่
ไปนำกันหลายคนเนาะ
ไปนำกันหลายคนมันไปซอย
พักอันนี้ก็งามพี่น้อง มื้ออื่นก็ได้ไปอีกบ่ป่ะ
ไปหั่นแหละว่าไปอีก้มื้ออื่น
โอ โดย
พวกมันเพิ่นนั่น
พัก
อยู่เด้
เนาะบัดจะหน่อยก็บ่ได้
เพิ่นอยู่เพิ่นสิจูดใหม่อีกเพิ่นสิจูดล้ำอีกเด้
โดย แม่นเลย พักเพิ่นก็งามเนาะพี่น้องเนาะตี้ก็บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อเลยเห็นแต่ในอันนะเอ้ยมีนา เพิ่นมาถ่ายแม่นบ่ปะบน
แม่นแล้วเพิ่นนั่นเอาในพักมาให้ฮักบาล
โอ้โดย โดย หลายเติบแล้วเนาะพี่น้องทางป้าเพิ่นฮดกะเพื่อสิแล้วอันนี้ <laughs> เนาะมีผักหอมป้อมก็งามแฮง
คนเอาด้านน้องละตี
โอ้ถ้ามีแนวใส่สิเอาเนาะทางเบิ่งจักสิใส่หยังพี่น้องเนาะแบบว่ามีเขียดน้อยเนาะป้าเนาะ อ้อมใส่พี่น้องแซ่บ แต่ว่าเขียดน้อยบ่มีหั่นแหละยามนี้
น้ำนี่บ่มีแต่น้อย
<laughs> สิหาเขียดน้อยมาได้ใส่
มันยังบ่ฮ้อน
ยามหนาวเนาะอาบน้ำก็ถึงยาม <laughs> ทางลุงเพิ่นก็ไปนำกันบ่เอาพื้น
ไป
โอ้เป็นตัดไม้อีหยังนำกันพี่น้องเนาะ
เช้านี้เพิ่นอยู่ของลูกก็ไปได้ดวงก็ไป
โดย
น้องอนนท์ก็ไปแล้วก็เราอยู่
ทางพุ่นก็งามเนาะผักหอมป้อมทางผักอันนั้นปนกันหั่นแหละ หลายแฮง กินข้าวเที่ยงกับหยังป้ามื้อนี้
ป้าบ่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะ
ป้าพี่น้อง
หาก็กินเมื่อกี้นี่กินกับลาบป้า
บ่ได้กินข้าวเที่ยงเลยเพิ่นว่าไปบุกไม้เนาะ
บุกไม้ไปกินข้าวเที่ยงเลย
เลย มักถั่วพี่น้องเอ้ย
อ๋อปลาดุก
โอ้
นึกว่าป้าน่ะบ่ได้กิน
หอมปลาดุกอันน่ะผักหยังซะ
อันนี้หันผัก กาดช่อมันอันนี้หันในมะเขือ ถ้าไม่น่าเอามาใหายเด้
เลย
แล้วก็มาหวาน ฮักหวาน
ทางนี้ก็นานใหญ่ๆเนาะพี่น้อง นานพักปลาเพิ่น ทางลุงเพิ่นบ่ขุดนี่ปะ
โดย
พี่น้องเนาะลุงเพิ่นก็ได้ขยันคัก เบิ่ง อันนี้ก็เนาะเพิ่นขุดเป็นอันนั้น เห็ดนานพักใกล้น้ำอีกโอ้สุ่มเย็น มักแตงเพิ่นก็เนาะ ยังบ่ทันหมากดอกยังน้อยอยู่
อัน หมักแตงอัน ซองหนึ่งเอามาปลูกแล้วมันบ่ออกมันออกเท่านี้
โดย
แล้วก็เพิ่นเน็บอันมักสะลอยนี่ใส่ซะ
แถมใส่เนาะ
อันนี้เช้ามีหน้าซื้อมาให้แล้วสิปลูกใหม่อีกแล้วบัด
โดย ปลูกผักหอมป้อมเพิ่นพี่น้องเนาะเขียวงามงาม แบบผักหอมป้อมธรรมชาติเลย อันนี้ก็จะเป็นใบผักติ้วเนาะป้าเนาะ
โดย
ใส่แกงเห็ดพี่น้องเนาะปลาก็ได้มันสมๆ
ต้ม ปลา สมๆ เป็นปลูกมะฮุง
หลายสิ่งหลายอย่างเนาะจนว่า ฮดบ่ไหวแล้วนี่ <laughs> อ๋ออันนี้ก็คักอันเนาะป้าเนาะบ่ได้เอาไปกินกับลาบบ่
เอาไปอยู่ได้
ผักกระโดนพี่น้อง
ไปโดนบ้านเฮา
ผักกระโดนธรรมชาติเนาะ
โดย
อันนั้นอีหลี อันนั้นบักใหญ่หนึ่ง
งามงาม เก็บเอาเด้อน้องลาตีมากินกับป่น
โดยอ้วแห้งพี่น้อง
ป่นปูป่นปลาร้อนป้ามีหมดได้ผักติ้วก็มีผักกระโดนก็มี
มีครบเลยพี่น้องเลยเนาะ
ครบเลยผักป่า
เดี๋ยวมาตียังกล้องมาทางพี่แนมไปเนาะ เต็มพี่น้องพักเพิ่น งาม
ธรรมชาติ
โดย
ใส่กระพุนบ่ได้ใส่พุน
อันนี้เนี่ยค่ะป้าตัวอันนี้ยังบ่ทันปลูกบ่ขุดซื่อๆบ่
นี่พันหวาน
โอ้ยังบ่ทันหว่านผักใส่
ยังบ่ได้ในผักหวาน
<laughs>
ค่ะบงอันนั้นพุ่นแหละผักกาดอันนั้นพุ่นแหละ
โดย
ผักกาดอันนั้นปงแล้วก็เอาบงใส่ไป
พี่น้องไอ้น้องมื้อนี้ก็น้องอาตีก็มาเบิ่งผักเพิ่นป้าหลายสิ่งหลายอย่างเนาะเต็มเลยเฮ็ดสวนทางลุงกับป้าเพิ่นมักปลูกผักพี่น้องเนาะแบบ เฮาก็พอบ่ได้ซื้อหั้นนะ
จะเอาเงินใช้แหละ
ไปซื้อของเพิ่นก็แพงเนาะป้าเนาะ มัดหนึ่งนี่เนาะพี่น้องผักบัวนี่5,000เอามากับบ่พอหยังเลยเนาะ
ฟัง น้อยเดียว
<laughs> กินกับยังบ่อันนั้นแล้ว
สองอัน
โดย ก็ต้องได้ปลูกเอง เป็นแบบมันก็ธรรมชาติเนาะเพิ่นปลูกแบบโอ้ต้องมีปุ๋ยใส่ปุ๋ยเนาะสารเคมีหลายพี่น้อง
ป้าไม่ได้ใส่นะ
โดย ถ้าเราปลูกเองนี่มันเป็นธรรมชาติเลยก็เรากินก็ปลอดภัยนะปลอดสารพิษเพิ่นเอิ้น <laughs> ช่วงนี้ก็บรรยากาศก็เริ่มหนาวมาเลยเนาะค่ำมา
หนาวเริ่มค่ำแล้วได้ ป้านี่อาบน้ำคู่มือได้
โดยอาบได้ทุกมื้อเลย
อาบได้ทุกมือ
<laughs> เฮานี
เฮ็ดเรีย่กคำเลยเรียกคำแล้วค่ะ อาบคำเลยน้ำพื้นน้ำรั้วมัน
โดย
ดำมันมอง
เฮานะบางมื้อก็ต้มอาบเลยเฮาอาบ6 โมง 7 โมงครึ่งนี่โอ้ยบ่ได้
โอ้ย6 โมง 7 โมงก็ลงน้องแล้วนี่
อันคือเพิ่นเว้าเนาะว่า <laughs> อันยังก็คนที่ออกลูกแล้วหั้นนะเนาะพี่น้องก็ขอโทษนำหั้นนะ แต่ว่าเพิ่นว่าอายุไผบ่ได้เนาะป้าเนาะ
มันสิหนาวเลย
สิอาบน้ำแล้วก็หนาวเพิ่นว่าโดยแต่ว่าน้องอาตี
ป้าผัดบริหนาวได้
เฮาน่ะบ่มันบ่
พันน้องละตีต้มไก่แล้วมาเอาเด้อ
อ๋อพี่น้อง
อันนี้หันพักใส่ต้มไก่
อาหารดี <laughs> กินแล้วแล้วหัวเพิ่นว่าเนาะเป็นธรรมชาติของ
แม่นของแซ่บได้นี่ แม่ใส่ดี
แนวใส่อันต้มไก่พี่น้องเนาะ ถ้าอยากได้แหละมาหาสวนป้า <laughs> มาเด็ดเอา ลกมาปลูกน้ำ <laughs> หดเนาะ งามเพราะว่าใส่ฝุ่นขี้งัวใส่หยังมันกะ ธรรมชาติดี ยังบ่แล้วอยู่บ่ป้ายังหลายบ่นี่
แล้วเลยดิ
พอดีแหละวันนี้เนาะตอนนี้ก็แดดลงแล้วนะพี่น้องก็เริ่มสิค่ำเข้ามา
เริ่มค่ำเริ่มหนาวแล้วบัดนี้
โดย
ลมกระดาแห้งๆมันนี่ค่ะ
อาบน้ำแต่เว้น <laughs>
ไปบอลอันเก็บพื้นหันควันกุ้มๆขี้ฝุ่น
เพิ่นจูดเนาะ
ขี้ฝุ่นเพิ่นนั่นเด้เพิ่น ใช้แล้วก็เพิ่นยกล่องเด้
โดย
เพิ่นอ้าวลืมเกิบแล้ว เพิ่นไทยแล้วก็เพิ่นก็ยกล่องมันเด้
โดย
แล้วก็ขี้ฝุ่นควันกุ้มแล้วป่านขี้ฝุ่นไผ่ก็พอนะ
เพิ่นก็ฮดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องทางป้าเพิ่นก็ สิพากันขึ้นไปหาเถียงพู้นแหละตอนนี้ก็ค่ำมาแล้วเนาะ บรรยากาศกันหนาวพี่น้องเนาะวันนี้ก็น้องอาตีกะ มาหาป้าเพิ่นหดผักเนาะมาก็พอดีเจอทางป้าหดผักเลย
ยันมันค่ำแล้วก็ยันบ่เห็นหูเห็นเรื่องยังอยาก หนึ่งข้าวหนึ่งแกงว่ะ
โดยเนาะปะ ขึ้นเมื่อพู้นแหล้วเนาะตอนนี้กับพี่น้องหดแล้วทางป้าเพิ่นกะ <laughs> ทำเลยยังบ่ทันหนึ่งเข่าแล้วว่าเนาะ โอ้ มาหดผักก่อนป้าเพิ่น
ถ้าถอนยังหมูอีกยังทันอีกเกลือ
<laughs> โดย ทางออก ลมมาเนาะบัดนี้กะ
เดี๋ยว
โดย
ข่าวเป็นน้ำบ่เป็นได้
<laughs> พากันย่างขึ้นก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะหดผักไปที่เรียบร้อย ผักป้าเพิ่นก็งามเนาะแบบเราปลูกธรรมชาติหั้นนะไก่น้ำพร้อม ตักน้ำขึ้นหดเนาะ โอ้ทานแม่ตู้อันของไอ้ธงเพิ่นก็ลุ <laughs> เพิ่นหนาวบ่เพิ่นบ่ได้มาจอบเนาะ ลุคักเนาะป้าเนาะ <laughs> โอ้พี่น้อง ก็แบบนี้เลยมันลุยามกลางคืนกันเนาะต้องได้ลุกมาถม
แบบนี้แหละ
โดยเนาะเดี๋ยวน้องอาตี้กะสิจบคลิปไปก่อนพี่น้องเนาะ พอตอนนี้ก็เริ่มค่ำเข้ามาแล้วป้าเพิ่นก็สิไปหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก่อน โดยสบายดีเด้อป้า
สบายดี
โดย น้องอาตี้ก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แล้วเนาะโดยจากคลิปนี้น้องอาตี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อที่รับชมคลิปน้องอาตี้ ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี